เอาไหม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 อ่ะ แต่มือไม่แต่ว่าคน
น้อง
ขอตำรวจสิบสามนะก็ว่ากันเตือนมั้ง
น้องพี่ขออีกนิดนึงเป็นไงบ้างครับโอ้โหเกมวันนี้
ครับ
เดือดพลิกไปพลิกมาเลย
น้องแข็งแข็งแข็งเก่งเก่งน้องเก่งเก่ง
แข็งยิงเลยยอมรับเลย
เก่งครับ
จังหวะสองลูกนั้น
มันมัน พูดถึงว่า อ่ากำลังน้องดีกำลังดี
อืมก็
เราด้วยวัยด้วยเริ่มเริ่มมีอายุด้วย
ก็ปลายปลายแล้วเบียดไปแล้ว
ไปไปไป เริ่มเหนื่อย
แต่ถือว่าวันนี้ก็สู้ได้ดีเลยนะ จังหวะศอกลูกนั้นที่ได้ศอกเมาลูกนั้นนี่ เราอุ่นใจไหมจังหวะนั้น
อุ่นใจครับอุ่นใจคิดว่าโอเคคุมอยู่แล้วยกสี่เดินบ้าไปเลย
ไอ้มั่วยกเสียง
อื
เราก็
ม
ไปตกใจตามน้องมัน
อืมคือว่าน้องน้องเขาต้องต้องชกแบบนั้นแหละเพราะว่าเขาโดนศอกลูกนั้นไม่นับก็เหมือนนับ เขาก็โดนเดินเร่ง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 เราคุมเกมไม่อยู่หรือยังไงครับจังหวะนั้นแฟนๆหลายคนถามว่าไปยืนแลกไปไป สู้
ก็กะน้องมันเราเห็นอาการเหมือนน้องมันกลัวศอกแล้วกะว่าตั้งบวกได้โดนสักทีมันจะได้หยุดในความคิดอะคือว่ายืนตั้ง
อืม อืมความคิด
งัดโดนสักทีมันน้องจะตกใจหยุด
อืม ก็เหมือนกับจะติดเบรกให้ให้กับตัวเอง
ครับจะติดเบรกแต่ว่ามันบังเอิญไม่โดนแล้วไปบวก จังหวะโดนบวกโดนอะไรด้วย
แต่ว่าชกสนุกนะ
ครับ
มีโอกาสอีกสักไฟต์ไหมครับเพชรซิงเกิล
ถ้า อีกสักไฟขอร้อยสิบสามขอเวทผมบ้าง
อืมแล้วเวทนี้เป็นไงร้อยสิบสี่มันมันใหญ่อะ
ใหญ่ ผมลดสบายมากเวท
ลดกิโลอะ
เมื่อวานกินข้าวเต็มที่
ลด ลดสองโลโลกว่า
สอง ก็คือแทบแทบ
โลกว่าสองโล
โลโลนึง
แทบจะ
ซ้อมเสร็จแล้วน้ำหนักเหลือไม่เยอะ
แทบ แทบจะไม่ทำเลยวันนี้เบ็ดเสร็จบนล็อกอาชีพเท่าไหร่
ประมาณ
แสนกว่า
โอ้
ห้าหมื่นหกหมื่น
ห้าหมื่นหกหมื่นเสียดายนะ
ครับ
เกือบจะได้แล้ว
ไปยกห้านิดเดียวไปล้ม
แต่ยกห้าดูก็เราเรา
ยกห้าเราก็ไปเตะได้ผมก็
เราเองก็ดูอืม
แลกกันมันแลกกันยกห้าผมเตะน้องก่อนแล้วก็น้องมา
มันอืม
เกี่ยวผมล้มที่มุม
ก็คือยกห้าดูว่าไม่มีอะไร
ไปยก ครับ
ก็ต่างคนต่างไม่ได้อะไรยกห้า ดูดูเหมือนเราหมดยกแล้วเราก็มั่นใจนะ
มั่นใจผมก็มั่นใจว่าผมไม่แพ้จังหวะนั้นเพราะลูกลูกนั้นผมก็มั่นใจว่าผมทำเขาได้ก่อนแล้ว
อืม
ถึงเขามาทำเราคืนมันก็ไม่มีอะไรในยกนั้น
อืม แต่ว่าทำเต็มที่แล้วนะ
ครับเต็มที่แล้วครับ
สภาพร่างกายเป็นไงพี่ซิงเกิล
ก็ดีสภาพร่างกายดีครับไปนี้
แต่ว่าวันนี้ก็ต้องชื่นชมน้องเลยว่าน้องแข็งแรง
ชื่นชมน้องชื่นชมน้องน้องแข็งแรง
อาวุธไหนเลยที่ของน้องที่สร้างความหนักใจให้เรา
อาวุธไหนของน้องหมัดแล้ววันนี้มันออกแบบสเปะสปะแล้วเราเดาทางไม่ถูก
อืม อืม
ออกสเปะสปะมันมันระวังไม่ถูก
ไม่รู้จะระวังแบบไหน อืม แต่ก็ทำเต็มที่นะวันนี้ชกกันสนุกมากเลย
ครับ
แฟนๆหลายคนเขาเขาคอมเมนต์ชื่นชมเราฝากถึงที่ติดตามเชียร์เราหน่อย
ก็ขอบคุณพี่ๆแล้วก็แฟนมวยที่ว่าติดตามที่เป็นกำลังใจไฟนี้ผิดหวังอีกแล้วเดี๋ยวไฟต่อไปค่อยว่ากันใหม่จะพัฒนาและพยายามให้มากกว่าเดิม
ครับไม่เป็นไรเป็นกำลังใจให้ครับผมโกบอลวันนิดนึงเป็นไงบ้างครับ
ครับผม
ดูแล้ว
ก็ลุ้น
เราปลายยกสี่เราเรามามารับก็เยอะ รับเยอะ แล้วก็ยกห้าผมมองว่าชนะ
อืม
แต่ว่าเขาเป็นตัวตัวตัวเดินตัวเดิน
ตัวเดิน ก็เราก็มั่นใจว่าอาวุธไม่แพ้แต่ว่าบรรยากาศแวดล้อม
ไม่แพ้ ใช่ครับเป็นรองครับ
กรรมการให้ให้คู่ชกชนะก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับ
สู้กันใหม่
เอาใหม่เอาใหม่ครับผม
มีโอกาสเจอกันชกกันกี่ทีผมว่าสนุกสนุกนะถ้าเจอ
ครับผม ครับถ้าถ้าเจอขอรักร้อยสิบสามโอเค
อืมอย่างที่น้องบอกเลย
ครับผม
ตอนที่สี่น้องบอกว่าไม่แทบไม่ได้ทำเลย
ใช่ครับ โอเคครับ
คุณบอลฝากถึงแฟนๆที่เชียร์วันนี้หน่อย
ครับ ขอโทษ เอฟ ซี ที่เชียร์เพชรซิงเกิลนะครับ เดี๋ยวไฟต์หน้าจะปรับปรุงแก้ไขคงต้องต้องดีดีกว่าเดิมครับผม
ครับผมก็เป็นกำลังใจให้น้องและทีมงานทุกคนครับผมครับ
ครับ ครับผมครับครับครับผม